เปิดวาร์ป2นางเอก AV ลูกครึ่งไทย ญี่ปุ่น เคยผ่านตากันมาบ้างไหมภาพ ในวงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่ หรือหนังเอญี่ปุ่นมีนักแสดงสาวมากมายที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่คุณรู้ หรือไม่ว่ามีนางเอก AV ที่มีเชื้อสายไทยอยู่ด้วยนะ จากบรรดานางเอกที่ตกเป็นข่าว และได้รับการยืนยันว่ามีเชื้อสายไทยจริง ๆ นั้นมีอยู่สองคนได้แก่รินมิยาซากิ รินมิยาซากิ และยูกิโยชิซาวะ ยูกิโยชิซาวะที่ล้วนโลดแล่นบนหน้าจอสร้างความสุขให้หนุ่มๆมาแล้ว เริ่มที่รินมิยาซากิ หรือรินจังลูกครึ่งไทย ญี่ปุ่นเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 1997 ที่กรุงเทพมหานคร แต่ไปเติบโตที่ญี่ปุ่นเธอเข้าวงการตั้งแต่ปี 2020 กับค่ายดังอย่างซาซอฟออนดีมานมีจุดเด่นที่หน้าตาน่ารักสดใสสไตล์ไอดอลแดนปลาดิบ ด้วยลุคที่ดูไร้เดียงสา และรอยยิ้มสุดละมุนแถมยังพูดภาษาไทย ได้ทำให้เธอมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในไทยอีกด้วยใครอยากเป็นแฟนคลับน้องก็ตามไป follow ที่อินสตาแกรม Miyazaki Official กันได้เลย ส่วนอีกคนที่เข้าวงการมาก่อนก็คือยูกิโยชิซาวะ หรือน้องยุ้ยที่เธอขึ้นไว้ชัดเจนในอินสตาแกรม YUKIYOSHIZAWA เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 1992 ที่จังหวัดคานางาวะจุดขายคือความเซ็กซี่ขี้เล่น และเป็นกันเอง เจ้าของสัดส่วน 342233 ผ่านงานมาแล้ว ทั้งถ่ายแบบ และงานแสดงปัจจุบันเธอผันตัวเป็นนักแสดง และนางแบบอิสระ เธอสามารถพิมพ์ข้อความภาษาไทย ง่ายๆ ได้ส่วนทักษะการฟังก็พอรู้เรื่อง แต่อาจจะพูดไม่คล่องเท่านั้นเอง